เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
YP สวัสดีครับในผมมาชี้เป้ารถสวยๆให้ชมในเลือกซื้อเลือกใช้นะครับคันนี้ Toyota Altis ครับรถปี 2012 สวยๆ กิ๊บๆเลยกับราคาเพียง 65,000 บาทเท่านั้นเองครับราคาหลักหมื่นครับถูกกว่า PCX อีก ไปขับเที่ยวขับใช้งานครับโชว์ได้สบายครับราคามอไซค์เครื่องเกียร์ดีนะครับแอร์เย็น สีสันสวยงามพร้อมใช้ ช่วงล่างแน่นเลยนะครับแม็กสวยยางดอกหนาๆเลยใช้กันได้อีกยาว ก็ฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วยนะครับมาชี้เป้ารถสวยราคาถูกให้เลือกซื้อกันประจำทุกวันได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ให้ด้วย ภายในสวยสมบูรณ์นะครับซักให้ใหม่ทั้งคัน เนี่ยราคานี้ก็ต้องแจ้งกันไว้ก่อนนะครับว่าเคยวิ่งแท็กซี่มาก่อนครับถ้าเป็นรถบ้านแสนกว่าแน่นอนไม่ได้ราคานี้แน่ครับคันนี้ 65,000 บาทแน่คุ้มๆสีก็ทำใหม่นะครับภายในก็ทำให้ใหม่เครื่องเกียร์ดีเล่มครบ ห้องเครื่องเดิมๆเลยครับ สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้ายังไงก็ฝากกดถูกใจไว้ให้ด้วยครับสวัสดีครับ